ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้พบกันนะครับ ก็หลายท่านถามนะครับว่าไม่ค่อยลงคลิปนะครับ ก็ บอกตรงนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปนะครับลำไยแต่ละช่วงนะครับ ก็ คลิปเดิมที่เคยทำไปแล้วนะครับ มันครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับมาให้ดู ลำไยนะครับ ที่ว่าผสมเกสรติดเกือบหมดแล้วนะครับ ว่าควรใช้อะไรต่อไปนะครับพอวันนี้ผมจะเน้นเรื่องของโรคแมลงนะครับ ก็ อยากให้ท่านนะครับ รับฟังนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ตอบคอมเมนต์ว่าใช้อะไรนะครับ เพราะว่าผมจะตอบในนี้หมดแล้วนะครับ ก็ รบกวนทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ติดตามอีกนิดนะครับ ก็อย่าเพิ่งกดเลื่อนนะครับ เพราะว่า คือมันอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากให้ว่า จะต้องใช้ยังไงอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเป็น เรื่องที่ผมบอกไว้แล้วนะครับ ก็อยากให้ท่านรับฟังนะครับ ก็วันนี้นะครับมาดูนะครับเรื่องของลำไยนะครับ หัวไม้ขีดนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับหัวไม้ขีดเกือบหมดแล้วนะครับช่อนี้เยอะไปนะครับ ก็นะครับ นี่ครับ ก็พอได้นะครับช่ออย่างนี้นะครับกำลังดีนะครับ ก็อันนี้นี่ผสมเกสร ติดก่อนนะครับ ครับกำลังดีนะครับ รุ่นหัวไม้ขีดนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็เรื่องของโรคแมลงนะครับ ก็ ผมจะให้ทุกท่านดูนะครับ เพราะว่าเนี่ย ถ้าท่านเป็นรุ่นประมาณนี้แล้วนะครับ ฉีดยาได้เลยนะครับ ยาที่จะฉีดนะครับ ก็แนะนำให้เป็นยากลุ่ม สัมผัสแล้วก็ดูดซึมนะครับ สัมผัสและดูดซึมนะครับ ยาน็อกก็ไม่อยากให้ฉีดนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่เจอตัวหนอนนะครับ พวกกลุ่มไพรีทอยนะครับ ก็ไม่อยากให้ฉีดนะครับ อยากให้ฉีดกลุ่มพวกยังเป็นอะบาเมกตินก็ได้นะครับอะบาเมกตินนะครับ หรือว่า ตัวของ กลุ่มพวก คาร์บาเมตนะครับ ตระกูลพวก คาร์บาริลนะครับได้หมดนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก ของกลุ่ม น็อกดูดซึมระเหยนะครับ พวกกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของ ไดคอวอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวเมื่อก่อนจะเป็นชื่อคอไพริฟอร์ดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเป็นโพฟิโนฟอสหรือว่าไตอะโซฟอสนะครับ ตัวนี้กลุ่มฟอส ข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มน็อกดูดซึมระเหยนะครับ ก็จะดีนะครับ ถ้าท่านฉีดรุ่นตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ถ้าท่านฉีดตั้งแต่รุ่นตอนนี้นะครับ ก็มันจะส่งผลไปถึงตอนรุ่นโตประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าโตกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ หลังจากนี้นะครับ มันจะถ้าส่วนไหนที่ไม่ฉีดแล้วก็มีหนอนเจาะนะครับ มันจะเจออาการของดอกมันร่วงนะครับลูกมันร่วงนะครับขอโทษนะลูกมันร่วงนะครับ แล้วพอเราก็หาสาเหตุไม่ได้นะครับ อาจจะต้องฉีดขั้วเหนียวที่แคลเซียมโบรอนนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันเป็นหนอนเจาะตรงนี้นะครับ ซึ่งหนอนจะวางไข่ในชุดประมาณนี้นะครับ ชุดประมาณนี้นะครับ ชุดดอกชุดลูกประมาณนี้นะครับ พอวางไข่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นหนอนตัวเล็ก ๆนะครับ ถ้าท่านมาดู ในลูกนะครับ ในขั้วมันนะครับ หนอนเจาะขั้วลูกนะครับ มันจะเล็กเท่าเข็มนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริง ๆนะครับ ก็ฉีด ช่วงนี้นะครับตระกูลช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าท่านไหนนะครับ มีตระกูลเพี้ยแป้งนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ไม่มีนะครับ เพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยซาลาเปานะครับ ในชุดนี้นะครับ ท่านเริ่มฉีดได้แล้วนะครับท่านเริ่มฉีดได้แล้วนะครับ ไอ้ที่ตัวขาวๆนะครับ เพราะว่าส่วนมากเพี้ยแป้งเพี้ยซาลาเปานะครับ จะมาเกาะตรงกิ่งนะครับ เพื่อดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ก็แนะนำให้ใช้กลุ่มพวกออร์แกโนฟอสเฟตก่อนนะครับ ที่บอกไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับออร์แกโนฟอสเฟตหรือว่ากลุ่มที่มันเป็นนีโอนิโคตินอยด์นะครับนีโอนิโคตินอยด์มีตัวไหนบ้างนะครับ ก็คือไทมีท็อกแซมนะครับ อิมิดาคลอพริดนะครับ แล้วก็ อะเซทามิพริดนะครับ3ตัวนี้นะครับ แต่แนะนำให้ใช้ไทมีท็อกแซมกับอิมิดาคลอพริดนะครับ ผสมกับ oil ฉีดได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นเพลี้ยแป้งนะครับ แต่ถ้าทั่วไปก็ฉีดตามปกตินะครับ ผมแนะนำให้ฉีดตั้งแต่รุ่นนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเห็นชัดเจนแล้วนะครับ แต่ว่าท่านอย่าลืมนะครับ ท่านต้องฉีดพวกแคลเซียมโบรอนเสริมไปด้วยนะครับ เพราะว่าการลงทุนฉีดครั้งหนึ่งนะครับ มันก็ ฉีดไปแล้วนะครับ ก็ ฉีดทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไป แยกกันฉีดนะครับ เพราะว่ามันสามารถผสมกันได้นะครับ ก็ฉีดไปได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของยาแมลงนะครับ ก็ไม่ได้ยากครับ แต่ถ้าท่านไม่ฉีดแล้วก็ พอ หนอนตัวเล็กๆมันเจาะขั้วไปแล้วนะครับ พอมันเจาะขั้วไปแล้วนะครับ คือผลผลิตท่านเสียหายแน่นอนนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ผสมเกสรเสร็จฉีดได้เลยนะครับ ทันทีนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ กับยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมพูดถึง ยาเชื้อรานะครับ ก็ช่วงนี้นะครับทางภาคเหนือนะครับ หรือว่าภาคอื่นๆนะครับ ฝนตกนะครับ พอฝนตกนะครับ เชื้อรามาแน่นอนนะครับ เชื้อรามากับฝนนะครับ ก็ต้องฉีดนะครับ เชื้อราผมแนะนำให้ใช้ตระกูล ยากลุ่มเชื้อราตระกูลดูดซึมนะครับ ดูดซึมก็ตัวไหนบ้างก็พื้นฐานนะครับ คาร์เบนดาซิมนะครับคาร์เบนดาซิมหลายร้านมีอยู่แล้วนะครับคาร์เบนดาซิมก็อัตรา200ซีซีนะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะครับคาร์เบนดาซิมฉีดได้เลยนะครับ เป็นยาพื้นฐานนะครับ ก็คาร์เบนดาซิมไทโอฟาเมตนะครับได้หมดนะครับ หรือว่าขยับมาอีกนิดก็เป็นเฮกซาโคนาโซนทีบูโคนาโซน นะครับ ตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าไดฟิโนโคนาโซนนะครับ ถ้าท่านมีกำลังที่เป็นยาบวกนะครับ หรือว่ากลุ่ม ตัวอะซ็อกซี่สโตบินนะครับ ผมจะไม่พูดชื่อยี่ห้อนะครับ ผมจะพูดแค่ตัวยานะครับ ก็ให้ท่านรับฟังนะครับ แล้วไปหาใช้ได้นะครับ ตัวยาทุกตัวนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตั้งแต่ลูกเล็กนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ ตัวนี้ไอตัวที่มันชอบแตกอะครับ ตัวที่มันแตกนะครับ บางทีมันเป็นราชั้นต่ำนะครับ ก็ท่านอาจจะใช้ตัวฟอสอีทิลนะครับ หรือเมทาเล็กซิลฉีดได้เลยนะครับ แต่ แนะนำให้ฉีดลูกโตกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ถ้าลูกโตนิดนึงแล้วท่านค่อยฉีดยาตระกูลราชั้นต่ำตัวนั้นนะครับ ใช้ได้นะครับ อ๋อมันค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถามว่าฉีดได้เลยไหม บางท่านอาจจะไม่อยากฉีดนะครับ แต่ฝนตกนะครับ ในฝนนะครับ มีความชื้นนะครับ มีเชื้อรายิ่งเจอแล้งและเจอฝนนะครับ มันเป็นเชื้อราได้ง่ายนะครับ แล้วก็ลูกมันหลุดร่วงได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าบางท่านนะครับ ไม่อยากฉีดนะครับ ก็ แล้วแต่ท่านนะครับ อัน ตรงนี้คือแล้วแต่สวนเลยนะครับ ก็ แล้วแต่การดูแลบำรุงนะครับ แต่ผมแนะนำให้ฉีดนะครับ ฉีดตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าท่านไปบำรุงตอนโตนะครับ มันจะไม่เหลือนะครับ ถ้าบางสวนที่หนอนลงเยอะๆนะครับ แต่หนักสุดน่าจะเป็นเพลี้ยแป้งนะครับ ที่มีอาการแล้วหนักจริง ๆนะครับ ก็เชื้อรานะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อย่างไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ดำๆนะครับ อาจจะเป็นช่อที่แห้งแล้ว อาจจะมีเชื้อราบ้างบางส่วนนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูอาการเลยนะครับนี่ครับ นี่อาการของ อาจจะเป็นเชื้อรานะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยลูกประมาณนี้ก็ร่วงนะครับ เนี่ยครับ เกสรนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าช่วงนี้นะครับ หลังฝนตกนะครับ หลังฝนตกเราฉีดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราฉีดได้เลย ไม่ต้องกลัวพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ เชื้อราเริ่มมาแล้วครับ ฝนตกนะครับ เพราะว่าทางภาคเหนือนะครับ หรือภาคอื่นๆนะครับ ปีนี้ฝนค่อนข้างดีนะครับ พอฝนค่อนข้างดีเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเยอะหน่อยนะครับ แต่เพียถ้าฝนลงเยอะเพี้ยแป้งจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ มันจะมีปัญหาของถ้าลูกมันโตนะครับ มันจะแตกนะครับ พอมันแตกนะครับ เพราะว่าเชื้อรามันเข้าตั้งแต่ลูกประมาณนี้แล้วนะครับ เชื้อรามันเข้าตั้งแต่ลูกประมาณนี้นะครับ ถ้ามันแตกนะครับ ตัวนี้เป็นราชั้นต่ำนะครับ ต้องใช้ยาให้ถูกนะครับ ใส่ทุกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แคลเซียมโบรอน แล้วบางท่านนะครับ ฉีดยานะครับ ไม่ใส่ยาจับใบนะครับ ไม่ใส่สารจับใบนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ใส่ยาจับใบไปด้วยนะครับ ถ้าบางท่านคิดว่าฝนไม่ตกไม่ต้องใส่นะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ ยาจับใบช่วยให้ประสิทธิภาพในการ สารเคมีที่ท่านผสมไปในถังนะครับ เกาะติดแล้วก็เสริมให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าท่านไม่ใส่นะครับ ใบลำไยมันลื่นอยู่แล้วนะครับ บางทีมันร่วงนะครับ ไม่ได้เกาะติดอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้มันไม่ได้ดูดซึมหรือว่าดูดซับของ ไม่ได้ดูดซับเข้าไปในข้างในนะครับ เพราะว่าน้ำก็จะไหลลงข้างล่างนะครับทำให้การพื้นที่สัมผัสหรือว่าเปอร์เซ็นต์ยาที่ฉีดเข้าไปอาจจะได้ไม่เต็มหน่วยนะครับ ก็ นะครับแนะนำนะครับ ก็ ส่วนปุ๋ยทางพื้นดินนะครับก็ถ้า 2577 แพงนะครับ ก็ใส่ตัวหน้าสูงนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะใส่ 1688 หรือว่า 1688 1888 นะครับ ได้หมดนะครับ ก็คือใส่ตัวหน้าสูงเข้าไว้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของ การขยายเม็ดขยายเปลือกนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ 15 สูตรไปด้วยนะครับ ปุ๋ยแคลเซียมนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าเจอฝนอีกครั้งนะครับ ก็มันก็จะเหลือแต่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู มันก็จะเหลือลูกนะครับ เห็นลูกชัดเจนนะครับ รออีกนิดนะครับ ก็ส่วนกลับมาเรื่องตัวนี้นะครับ ถ้าหัวไม้ขีดแล้วนะครับ ก็ ฉีดสูตรเดิมเลยนะครับ สูตรเดิมสำหรับ ตัวนี้ครับ ตัวเล็กเล็กๆนี่ครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ กับตัวใหญ่นะครับใช้ได้หมดนะครับ ก็อยากให้ท่านฉีดนะครับ ถ้าท่านฉีดแล้วนะครับ ลองไปถามร้านค้าใกล้บ้านนะครับ ว่าฉีดตัวไหนนะครับ ตัวยาก็คือผมแนะนำไปหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกเรื่องของยาฆ่าแมลงนะครับ ว่ามันดียังไงนะครับ ใช้ตัวไหนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกครั้งนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะทำคลิปน้อยหน่อยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ